You take me back and show me you're the only one. Really the way you got me, I've got to run. You still alive, I'm never gonna take your feeling which.
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ หรือแปลคนใหม่ว่าสวัสดีนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็ผมนะฮะในรายการ Creeper คง TV Game กับผมนายบอสเองนะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กับเกม X Shot นะฮะกับ อะไรวะ คือแบบว่าวันนี้นะฮะต้องการระบายดอกไม้อย่างดนจีนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีมอไม่แดกหัวหน้าแคลนนะครับ ซึ่งดอกไม้ก็เยอะมากนะฮะ แต่ไอ้พวกนี้มาไงวะ เดี๋ยว โอเค โอเคนะนี่ฮะนี่ดอกไม้แม่ง22หน้าฮะ เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องผ่าดอกไม้ทิ้งนะฮะ ซึ่งเดิมเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธก่อนแล้วกัน ให้มันดูสง่ามีออร่านะฮะ ทำไมกูมีอันนี้เยอะจังวะ เอานะฮะ เดิมนี่ผมมีดอกไม้188ชุดนะฮะ99ดอกนะฮะ อย่างต่ำก็ปาไป1,000อ่ะ เย็ดเข้อย่างเยอะนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้อันดับเราอยู่ที่นะฮะ เราจะเอาแบบแม่งที่1เลยเว้ยวันนี้ ไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิ่งนะฮะ อันดับปกติอยู่ที่53นะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะ จัดหนักและจัดเต็มครับ บอกได้คำเดียวนะ จัดหนักและจัดเต็ม เอาเลยแล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะ แต่ที่แน่ฮะ จัดหนักจัดเต็มไม่ต่ำกว่า500ดอก เอามา ถ้ามันต่ำกว่า500ดอกนี่กูเงิบอะ โอเคนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราแบบ หมดแล้วนะครับ 22 หน้าเรานะฮะ ไม่มีแล้ว ส่วนตรงนี้เป็นแจ้งเตือนว่าสัตว์เลี้ยงคุณกำลังจะตายนะฮะ เอาละเรามาดูดีกว่าว่าเราได้เท่าไหร่นะฮะ 1 2 3 4 5 503 ดอก เจ็ดเค นะฮะ 503 ดอกเลยทีเดียวนะครับ เอาละเราไปดูที่อันดับนะฮะ แต้มไม่ใช่ อันดับสูงสุดของทั้งสอง ไหนว่านะฮะ ทั้งสองรายการนะฮะ อันดับตอนนี้อยู่ที่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน ซึ่ง เขาเป็นคนที่แบบว่า สุดๆเลยนะฮะ แต่เราได้แค่ 50,000 นะฮะ โดยประมาณนะครับ ซึ่งผมไม่รวยเท่ากับพวกนี้นะฮะ อันดับดอกไม้สูงปัจจุบันอยู่ที่ 23,000 ซึ่งผมจะทำลายสถิติให้ดูนะครับ เฮ้ย เป็นแสนเลย ใน10ร้อยพันหมื่นแสน เจ็ดเคเดี๋ยวฮะ ช่างหัวมัน เราไปที่หัวหน้าแคลนผมดีกว่านะฮะ ผู้โชคดีสำหรับผมอันนี้คือหัวหน้าแคลนผมเองนะฮะ พี่แกอยู่โน่น
อยู่รัฐบาลวิ่งเร็วกว่าเลิกเล่นเถอะเอฟ
สวัสดีพี่
เออเออเฮ้ยได้ยัง
เรียบร้อย แล้วรอส่งอัดคลิปด้วยเนี่ย
เอออัดคลิปมาดิ อัดคลิปมาดิ
รู้ไหมได้เท่าไหร่พี่
เท่าไหร่
เดี๋ยวเช็คก่อน ดอกไม้อยู่ไหนวะ กดส่งดอกไม้ยังไงเนี่ย ไม่ขึ้นอ่ะพี่แป๊บนึงนะ
อะไร
เรียบร้อย ไอ้ดอกธรรมดาสีฟ้ามี66อัน
มีเท่าไหร่นะ
สีฟ้าเฉยๆนี่แหละ
เออมีเท่าไหร่
แล้วไอ้ดอกแดงๆอ่ะ
มันแจกอันเนี้ย
ให้เดาเท่าไหร่พี่
แต่ไปกดเอาหน้าเว็บมันมี login หน้าเว็บอยู่นี่
อะไรนะ
ไอ้ดอกแดงๆเนี่ย ให้เดาว่าผมได้เท่าไหร่
อ่า100 200ช่อ200
เยอะกว่านั้น
เท่าไหร่กี่ร้อยช่อ
อันนั้นเกมเก็บเวลมัน
503
เก็บเอาเงินไปเติมไปซื้อของเก็บเวลมัน
503 มันจะตกกี่หมื่นวะ
ไม่ใช่เหมือนอันนี้เพราะอันนี้มันใช้แค่ปืนยิงอะแม่
น่าจะประมาณ 40,000 กว่า
หมื่นหนึ่ง
แค่ปืนก็เล่นได้แล้ว
เอาจริงดิเฮ้ย 40,000เลยเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวผมส่งให้ดูนะฮะ
เดี๋ยวนี้มันแจกตั้งเยอะตั้งแยะปืนอะ
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยว เอาส่งนะพี่
โอ้โห
40,000 นะ 40,000 นะ จำไว้ 40,000 นะ
ไหนวะ40,000
จำไว้นะพี่ เยอะที่สุดแล้วถ้าสำหรับพี่รอบเดียวเนี่ย
เออ
ส่งกันนะ
เดี๋ยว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 
ส่งให้แม่ไม่ได้เหรอ
เออ
อ้าวงอนแล้ว
66 อันจัดไปรอบสอง
โอ้โห
เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยเยอะอะไรเนี่ย
ไหน เท่าไหร่พี่ นับ นับ นับ
ฮะ
นับ ได้เท่าไหร่เช็คข้อมูล
ได้เท่าไหร่วะนะเท่าไหร่ เยอะขนาดนี้แม่ง
เร็ว
49,000โอ้โห
49,000เย็ดแค่
เฮ้ย โอ้โหเกือบ50,000น่ะ
อ๋อทำไมไม่ให้เขาบ้างเนี่ยหน่อยแป๊บงอน
เอาไม่รู้ว่าผมไม่รู้นึกว่าไม่อยู่
โอ้โหเมื่อ กี้ศูนย์ดอกเมื่อกี้ศูนย์ดอกอยู่เลย
ขึ้นมา
ไอ้นี่ขึ้นพรวดเลย
49,000
เออขึ้นมา49,000เว้ยเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน
ขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะฮะ
ได้อันดับไหนวะเนี่ยอันดับได้อันดับเปล่า
ได้ประมาณน่าจะอันดับประมาณ
เอ้ยเดงมีไหม
ไม่เกิน20 พี่
ให้มันได้ 50,000เลยดิ ให้อีกสัก ให้มันพอ50,000อะเดงมีป่ะ
จะไปเอาจากไหนไม่มี
มีดอกไม้
จะเอาไหมล่ะผมมีอีก 2-3 ตัวน่าจะพอมั้ง
มา
เดี๋ยวออกก่อนนะเดี๋ยวผมจบคลิปของผมก่อนเดี๋ยวจะส่งมา
เอาหน่อยดิให้ครบ 50,000
ไปก่อนนะพี่นะ
มันนานป่ะ
ไม่นานไปละ
เออเออเออ
เดี๋ยวออกก่อนบ๊ายบายพี่
เออเออ
ย่านะครับนะ <laughs> ฮะเรามาดูที่อันดับกันดีกว่านะฮะอันดับนะครับอันดับนะฮะ ส่งดอกไม้นะครับ 40,000 เว้ย 49,000 นะฮะอ่านผิดอ่านถูกก็ช่างหัวมันก่อนนะครับ 49,000 นะฮะแล้วอันดับปัจจุบันเนี่ยส่งไปที่ 270,000 นะครับซึ่งแน่นอนนะฮะ อันดับ8รอกูอยู่ <laughs> อันดับ8รอกูอยู่นะฮะเย้ อันดับ8นักส่งดอกไม้นะครับนะบริการขนส่งจาก Creeper TV Game นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะฮะต้องขอบคุณที่ยังติดตามคือผมอยู่นะครับต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะส่วนถ้ามีกิจกรรมแบบบ้าๆบอๆนี้น่าจะจัดประมาณ3 เดือนครั้งนะฮะติดต่อได้นะเดี๋ยวผมไปเขียน ใส่เฟซแล้วกันนะฮะกิจกรรมนี้น่าจะมีทุกๆ3 เดือนนะครับเพื่อส่งดอกไม้แบบจัดหนักจัดเต็มนะฮะ500 กว่าช่อนะฮะโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วฮะคลิปนี้บายบายซะหน่อยแล้วกันนะฮะรัวๆง่ายๆเลยบ๊ายบาย